สวัสดีค่ะ มื้อนี้โบ้กุ้งออนทัวร์พามากินก๋วยจั๊บญวนจ้า ก๋วยจั๊บญวนอุบลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีอาหารตามสั่งจ้า มีพวกก๋วยจั๊บญวนเนาะจ้ะ เข้าไปเบิ่งจ้าว่าในร้านสิแซ่บส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มี ก๋วยจั๊บญวนอุบลจ้า ว้าว ว้าว
คำเบ้มๆ
หมูตุ๋นจ้า โบ้กินโชว์คำใหญ่ๆ ว้าว แซ่บปะ หมูตุ๋นไข่ดาวจ้าพี่น้อง ยั่วๆจ้า อร่อย มาจ้า
ทำอะไรใหม่
อู้ ฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง
เส้น
กินเร็วกินบ่ได้เด้อพี่น้อง มันฮ้อน อร่อยอยู่พี่นิด
ดูไหมเนี่ย
ผักลงไปใส่ในเดิม ตักออก กูผิดหวังแล้วนี่ ก๋วยจั๊บญวน ผัดกะเพราก็ชู่ช่าชู่ช่า ชู่เลย
ทอดกระดูก บอกไม่ฟัง